ได้มาแล้วค่ะทุกคนหมูเส้นและปลาร้าบองของแบรนด์ไฮพอเส้นกรอบๆฟูๆที่แพ็คใส่กล่องมาอย่างดีมาพร้อมกับปลาร้าบองสูตรแซ่บเฉพาะตัวเปิดกล่องออกมาทุกคนจะบอกว่าหมูเส้นน่ะน่ากินมากแล้วให้เยอะด้วยนะปลาร้าบองนะคะ
หมู
เปิดมาปุ๊บกลิ่นตีปึ้งเข้าบอกเลยว่าหอมกลิ่นสมุนไพรสุดๆดีๆทุกคนจะบอกว่าหมูเส้นของที่เนี่ยกรอบหอมมันอร่อยมากๆคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็ได้หรือว่าจะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็คือดีส่วนตัวปลาร้าบองนะคะ ของที่นี่จะบอกว่าแบบกลิ่นดีมากเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆจ้ำลงไปกับข้าวเหนียวแบบนี้เนาะทุกคนเอาเข้าปากบอกได้เลยว่าเต็ม10เนี่ยไม่หักเลย
เชื่อไหม
ทุกคนว่าเมนูหมูเส้นแล้วก็ปลาร้าบองเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูติดบ้านเลยเพราะว่าเวลาที่เราแบบเอ้ยจะสิ้นเดือนแล้วไม่รู้จะกินอะไรก็อย่างน้อยมีอันนี้ช่วยชีวิตไว้นะแกจี้ได้ตัวนี้มาจากแอปบ้านส้มนะคะใครอยากได้ส่วนลดพิเศษนะใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะใครไม่อยากพลาดความอร่อยนะคะรีบไปช็อปกันด่วนเลยจ้า